สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ แล้ววันนี้ผมก็จะมา Review เกม C9 หรือ Continent of the Nine นะครับ ซึ่งเกมนี้ก็ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วง closed beta นะครับ แล้วก็จะปิด closed beta ก็วันที่ ยี่สิบแปด นะครับ ซึ่งก็ซึ่งก็คือวันพรุ่งนี้แล้วนะครับ ก็ รีบๆ Review หน่อย <laughs> โอเค เข้าเซิร์ฟก่อน ก็มีอยู่เซิร์ฟเดียวนะครับ ช่วง closed beta เนี่ย อ่ะ มาที่แรกก็จะให้เราสร้างตัวละครกันก่อนนะครับ โอเค ก็จะมีอยู่สามอาชีพนะครับ ก็คือ fighter นักสู้นะครับ hunter ก็นักล่า shaman ก็นักเวทนะครับ เดี๋ยวเอาอันไหนดีวะ hunter fighter แล้วกัน โอเค เออดูรูปร่าง โอ้โห เฮ้ย ชุดนี้ถ้าจะเท่เว้ย เย็ดเย็ด เย็ด เชโด ไม่ธรรมดา เดี๋ยวตั้งชื่อตัวละครหน่อย อีเรเพเบอร์ เลือกใบหน้าก่อน เอ้ย มันจะเห็นหน้าไหมเนี่ย เอา เอาให้เห็นหน้าก่อน ก็จะมีให้เราเลือกได้เลยนะครับ ว่าเราจะเอาหน้ายังไง ชุดแบบไหน นี่ขนาดตา อันนี้ก็จะเป็นขนาดตา <laughs> ตาเหลือก ตาเข ตาเหล่ ขนคิ้วอ่ะ เอาคิ้วแบบชินจังหน่อย ดกๆหน่อย โอ้โห หน้ายังรออ่ะ อันนี้ความ ความยาวของจมูก เอาแบบนี้เลย ความ ความกว้างของจมูก หืม โตไปก็ไม่ดี ขนาดปาก เอาปากห้อยๆหน่อย <laughs> ความหนา อ๋อ มันต้องความหนาดิ ถ้าจะปากห้อย เอาห้อยๆหน่อย ห้อยๆ ไม่ได้ กราม โห ขนาดกรามยัง <laughs> ยังต้องเก็บรายละเอียดอีกอะ ยังต้องเอา โห ประมาณนี้กัน แต่งไม่มั่วๆ เดี๋ยวก็หล่อเอง โหนกแก้ม โอ้โห ริมฝีปากเอาแดงเลย <laughs> มาแบบตุ๊ดเลยอะ เย้ตาแดง นี่มันเนตรวงแหวนนี่หว่า เออ เอาไป เฟี้ยวดี ลักษณะผมว่า เอ้ย ตะกี้ ตะกี้อันแรกมันอะไรวะ เอาลองทีละทรง อะไรวะ โมฮิแคน ไม่รู้ อ่านไม่ออก เฟรม แล็กเก้เหรอ โอ้โห โอ้โห แต่ละทรง โอ้โห นี่มันหัวไม้กวาดนี่หว่า เฮ้ย เฮ้ย ฟลาเวอร์ โอ้โห โอ้โห ดอกไม้ยังมีอ่ะ ดู โอ้โห อันนี้มันไม่ใช่ผมละ เอาทรงไหนดีวะ เออ ทรงนี้ดีกว่า ดูดีกว่าอีก สี เอาสีฟ้าเลย เดี๋ยว ความยาว โอ้โห เอา เอา เอาเท่านี้พออะ รอยสัก โอ้ ไม่ รอยสักอีกด้วย โอ้ย รอยสัก ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอาเว้ย ทั้งหมด อืม ตัว เอาตัว บิ๊กบิ๊กไว้ก่อน หัวก็หัวใหญ่ๆ big head ส่วนไหล่ไหล่กว้าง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  โอ้ ไหล่แคบไป ไม่เอา ส่วนเอว อืม เอาแบบนี้แหละดีละ <laughs> โอ้โห อันนี้ไม่ไหวอะ โอลีฟแล้วนั่นอะ โอ้ อันนี้มันเหี่ยวแห้ง แขนแขนมันต้องใหญ่ๆหน่อย เออ นักกล้าม นักกล้าม ขาก็ใหญ่ๆเท่าแขนน่ะ ส่วนมือก็ โห ใหญ่ไป ก็ไม่ดีนะ เท้าก็ โอ้โห เท้าใหญ่เดี๋ยวไม่มีใส่รองเท้าให้ใส่ เอาไงดีวะ ปึ๊บ มัน เออ เอางี้เลย จบ สร้างตัวละคร เย่ ตกลง โอเค แล้วเราก็เริ่มเกมมันได้เลย หืม เอา เอาอันไหนดีวะ อันแรกเลยแล้วกันนะ ก็รอ loading loading หรือ loading วะ เดี๋ยวเราจะมานั่งอ่านข้อความกันก่อนดีกว่า คุณหนู เอ้ย เอาปอนก่อน ปอนสี่สิบบวก หาตี้ลงเฮล คุณหนูตัวเตี้ย ตะกี้อ่านเป็นตัวเหี้ย ตามหาหมด ดูในแมป ดูอะไรวะ ดูในแมปลิ มันอยู่ในซอกอะ อะไรวะ มุงเท่า เท่าไหร่ อะไรวะ มุงเท่าเหรอวะ อาวุธที่ วืด อะไรวะ <laughs> จากการประมวล รับของที่ไหนครับ รับของที่ไหนครับ โอ้โห <laughs> อ่านโคตรยากเลยภาษา ดีม ดีมไฟเบอร์ รับ รับ รับรับอะไรวะอ่านไม่ออกลงเต่าไฟ กระต่ายมาแล้ว no name อะไรวะเรกวาวหาตีเต่าไฟ <laughs> อย่าอ่านเลยดีกว่า โอเคมาแล้ว yeah โอ้โห yeah
สงครามได้แผ่ขยายเข้ามาสู่ทวีปเฟรนเฮม
skip เลยเออเดี๋ยวดูก่อนก็ได้ ณถ้ำแห่งหนึ่ง
เหล่ามอนสเตอร์ที่หลับไหลมานานกลับฟื้นคืนชีพอีกครั้ง
มันก็มีตัวชื่ออะไรไม่รู้อยู่เยอะแยะเลย
พร้อมแผนการอันชั่วร้ายจากมุมมืดที่ซ่อนเร้นแห่งหนึ่ง
เราก็ไปเจอกับ
ได้นำมาสู่ความรุนแรง
ตัวอะไรไม่รู้เหมือนกัน
และสั่นคลอนความมั่นคงของอาณาจักรเทมเพรา
เฮ้ย ตะกี้มันใครวะหน้าตาคุ้นๆ
ความสับสนกลับกลายเป็น ความกล้าหาญ
Waterford Guard แล้วขับไล่พวก อะไรวะกินน้อย
นานมาแล้วได้มีวีรบุรุษนามว่าหา
พวกกินน้อย โอ้ลบเป็นใหญ่เลยโอ้เย่
ซึ่งได้ คน บุกเข้าต่อสู้กับเหล่ามอนสเตอร์
อ่ะดูดูนะครับ
เพื่อหวังทำลายล้างเผ่าพันธุ์อันชั่วร้าย
กราฟิกนี่สวยมากเลยนะครับภาพ ใช้ได้เลย
และก่อตั้งอาณาจักรเทมเพราจนสำเร็จ
โอเคขอ skip เลยแล้วกัน
แต่
ไปเย่ เลเวลหนึ่ง Irreparable เลื่อนเมาส์ไปทางซ้ายทางขวา Success ยังไงต่อ W A S D W A S D Success แล้วชึบคลิกซ้ายฟัน คลิกเมาส์ซ้ายฟันนะ แล้วไงต่อไปไหน โอ้พุ่ง สามารถคลิกซ้ายจำกัด ฟันยังไม่โดนเลย เฮ้ยชึบอ่าไป คลิกซ้ายเพื่อ secondary attack ไหนวะเอา เอามอนเอา monster มา success มามามา โอ้อ่าไปกินไป ทำไมทำไมแค่นั้นไม่ลุกเหรอ success แล้ว space เอ้ยชึบ อ่า เฮ้ยนาย เออเออตอนนี้ฉันเหนื่อยมากเลยนะ ตอนนี้ที่นี่ข้าว่าเจ้าควรจะ ไปทางอ้อมดีกว่านะเออดูแต่ละคนโอ้โห ทำอะไรมาเนี่ย แล้วจะให้ข้าไปทางไหนโอ้ข้าติด ฟึบพุ่งครับกดชิปพุ่งเอ้ย ไปไม่ได้เหรอ มันก็คุยกับไอ้นี่ก่อนแล้วกัน เฮ้ยนายว่าไงวะ อู้ยแหลกโคตร โอ้ย แบด เอส คิว เกิดอะไรขึ้นอ๋อต้องคุยกับเขาก่อน แล้วเจ้าเป็นใครกันดูเหมือนจะเป็นมือใหม่ข้าคือใครเหรอเขาเป็นนักรบที่เก่งกาจที่สุดในกองทัพ ไม่ว่ามีเจ้ามีเรื่องอะไรก็ตามก็สามารถถามข้าได้ตลอดโอ้เป็นผู้รู้เหรอเนี่ย ตอนนี้ศัตรูหนีไปหมดแล้วโอเคพูดมาก อ๋อ โอ้โหตายเรียบเลย ผมคีรัต เพื่อวิ่ง อืมอ๋อมันจะเก็บดาบแล้วก็วิ่ง กรุณาช่วยฟอร์ส โอเคเราไปเรามาช่วยเจ้าแล้ว เจ้าไม่ต้องห่วงนะ ชึบไหน monster เฮ้ย ไปตายไปไปตายไปทำไมเล่า skill attack กดหนึ่ง อย่าเพิ่งเออโอเค เฮ้ยทำไมทำไมทำไม ทำไมตายยัง โอ้ไม่หมดเว้ย เออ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  โอเคเสร็จเรียบเอ้ย ไปไปตายไป ไปไปไป หนุมานเหรอนี่หนุมานเหรอเนี่ย มันมันใช่หนุมานเหรอเฮ้ย เสร็จเสร็จเสร็จ เฮ้ยเอ้ยหลบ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 ก่อนหลบก่อนเฮ้ยชุบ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  ไปอยู่ในท้องมันทำไมวะ ใส่เรียบ กินเรียบเลย เอ้ยออกมาก่อนออกมาก่อนโอ้กำ โอ้เลือดลดนิดเดียวไม่เป็นไรอย่าได้แคร์โอ้เสียใจแต่ไม่แคร์จ้ะ โอ้โหอย่าไปกินไปโอ้โห เขาบอกเลยว่าผมเล่นเกมแนวนี้กากมากเลยครับ โอ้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  พุ่งไปพุ่งไป สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น โอ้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 น้ำยาน้ำยา น้ำยามันกดไหนวะกดเฮ้ยกูกดมั่วแล้วไม่รู้เว้ย โอ้ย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  เอ้ยน้ำยาอมฤต อ้าว ไว้คราวหน้าเจอกันฮ่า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 เอ้ยนี่มันชิงนี่หว่า ไงทำตัวแบบนี้ล่ะโอ้หัวสีฟ้าโคตรเด่นเลย หนุมานไม่น่าเชื่อนะว่าตัวตะกี้มันจะเป็นหนุมาน โอ้ my god ช่วยอเล็กกำจัด monster อ่ะแล้วก็มาช่วยอเล็กกันต่อแล้วอเล็กมันเป็นใครวะ เมาส์ซ้ายค้างไว้เอ้ยชึบ เฮ้ยชึบชึบชึบ ฝันไม่เคยโดนอ่ะ ตายยังวะตายยังวะตายยังวะ ตายไปได้ก็ดี ใช้ skill แม่งเลยเอ้าหลบทำไมวะ เชื่อเชื่อ เฮ้ยเชื่อเชื่อ เอ้ยเชื่อเชื่อเอ้ย เนี่ยเหรออเล็กอ๋ออเล็ก อ้าวเป็นตัวลูกวะเนี่ยทำไมตัวเล็กเล็ก โอ้แต่ละคน <laughs> เหนื่อยๆทั้งนั้นมันทำอะไรมาเนี่ย เข้าไปใกล้ๆอเล็กแล้วคลิกซ้ายสนทนาเกี่ยวกับ quest คลิกซ้ายนะครับปกป้องเมืองรับ quest ก่อนยอมรับโอเค ปกป้องปกป้องเมืองเหรอ มันเป็นเรื่องมันไม่ง่ายเลยที่จะให้เรามาปกป้องเมืองนะ เราเพิ่งจะเป็นมือใหม่เองนะนาย โอ้โอ้เราช่วยเว้ยเราช่วย โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยทำไรทำไรทำไร เก็บ item ที่ตกอยู่กด R เอ้ยทำไมวะทำไมวะทำไมวะ เปิดกระเป๋า ปุ่มหนึ่งเปิดดูกระเป๋าได้แล้วคลิกเมาส์ขวาเพื่อใช้ เครื่องสวมใส่หรือหัก item ไม่รู้อะเกลียดเว้ยขี้เกียจโอ้ยโอ้ยโอ้ยทำไรเว้ย ทำไรลูกเหรอ ลูกมึงเยอะนักนะ เฮ้ยหมดยังหมดยังหมดได้แล้วหมดได้แล้ว หมดได้แล้วโอ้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 ยแย่งกูเหรอแย่งกูเหรอ แย่งกูฆ่าเหรอไปตายไป ตายแล้ว กด R กด R โดไม่หมดเลยมีอะไรโดหมด <laughs> อะไรวะเนี่ยอะไรอยู่บนหัว อ๋อเป็นเหมือน จุดนำทางเหรอ จี พี เอส เฮ้ยอะไรวะโดหมดโดหมดมีอะไรโดหมด <laughs> จี พี เอส นำทาง ไปวิ่งวิ่งวิ่ง มีเสียงร้องที่ทะเลไม่แน่ใจ ว่าฟอนอยู่ที่นั่น หรือเปล่า โอ้โหเพียบเลยเพียบเลย ไปแล้ววิ่งโอ้โหวิ่ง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  เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย ช่วยฟอสมันอ่านว่าฟอนหรือฟอสวะ ทำไมวะทำไมวะ ทำไมวะทำไมวะกูมาช่วยแล้วช่วยแล้ว โหดำน้ำเลยดำน้ำดำน้ำไปเลยดำน้ำไป ส่งกลับคืนสู่ทะเล ไม่ต้องยุ่งกับกูท่านได้รับหก skill point yes level up แล้วเลเวลสองแล้วดีใจ drop เอ้ยไม่ไม่ได้ drop โด ท่านมีภารกิจใหม่ไม่ทำแล้ว ทำอะไรอ่ะเอาจะมาสู้กันเองเหรอฟอนจะลงมือทำคนเดียวจะรู้ไหมว่าเขาเป็นห่วงแค่ไหน อ๋อเป็นห่วงเป็นห่วง เขาเป็นคู่เกย์กันนะครับขอโทษข้าต้องช่วยน้องสาวให้ออกมาโดยเร็วที่สุด ถ้าครั้งหน้าเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีกเจ้าควรรอให้พวกทหารกับข้าก่อนแล้วค่อยวางแผนหมดวางแผนกัน คลิก เมาส์ซ้าย อัศเจรี คลิกเมาส์ซ้าย อ๋อ เฮ้ยใจเย็นดิ ขอคลิกก่อน เมาส์ซ้าย แล้วไง รับยอมรับอ่ะกดไปเหอะ ไปทางนี้ สนทนา เรียน skill โอเคได้เวลาเรียน skill แล้วปิดไป ปิดไปขี้เกียจดูเรียนอย่างเดียวเว้ย ใช้ไหนวะอันนี้เหรอ เรียนอ่ะเรียนเรียน อันนี้แล้วกันอ่ะเรียนไป ตกลงอ่ะกดมั่วแล้ว <laughs> ไม่ค่อยรู้เรื่องหรอก skill สกง skill ไปเหอะ กลับเรียนที่บ้านไป อ่ะดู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  เลือก skill ก่อน อ๋อ S F test ดิ โอ้ shit คำสั่ง skill โอเคเคลียร์ แล้วไปไหนต่อ อ่ะต้องลองของใหม่เอากดคลิก ลองของใหม่เออโอ้โหใช้ได้เยี่ยม เยี่ยมมาก มัน perfect มากเอ้ยทำไมทำไมเราทำไมหน้าตาคล้ายๆเชลดอนเลยนะมึง ปึ๊บ ไปคุยกับ มอริส มอริสเคเหรอ
ดูเหมือนว่าช่วงนี้พวก monster จะมีจำนวนมากขึ้น
เป็นนักรบที่มาจากเทมเพราใช่ไหม ข้าคือมอริส ว่าไงมอริสเค
เราต้องสู้เพื่อปกป้องหมู่บ้าน
สำเร็จแล้ว จงไปรับ quest ใหม่จากมอริสโอ้
เราต้องสู้เพื่อปกป้องหมู่บ้าน
ผู้ว่ามอริส อ๋อ มันเป็นผู้ว่านี่เอง โอเคครับ งั้นวันนี้ผมก็ขอจบการ Review เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ